ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับท้าเกรียนพบประชาชนนะครับสำหรับท้าเกรียนพบประชาชนนะครับผมก็เหมือนเดิมนะผมจะมาตอบคำถามของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำถามแบบไหนก็ตามนะครับจัดมาเลยครับผมเดี๋ยวตอบให้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปพบกับคำถามแรกกันเลยนะฮะคำถามแรกนะผมมาจากน้องอนุนทชานะครับผมพี่รู้จักพี่ไอนัท94 ได้ไงครับแล้วมาสนิทกันยังไงครับรู้จักกันได้ยังไงนะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะคือผมก็ cast เกมของผมไปตามปกตินะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมมีน้องคนนึงทักมานะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะตอนแรกผมก็นึกว่าฝรั่งนะครับผมเขาทักมาก็เขาเห็น channel YouTube ของผมนะครับผมเป็นฟีฟ่านะครับแล้วก็เป็นคนไทยนะครับเขาไม่เคยเห็น channel YouTube ฟีฟ่าของคนไทยมาก่อนเขาไม่เคยดูมาก่อนอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำ channel YouTube เกี่ยวกับฟีฟ่าเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ทำมานานแล้วเขากำลังจะกลับมาทำนะเขาก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาทำเนี่ยมาทำกับเขาได้ไหมคือเรามาแจมกันเรามาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยไปจอยกับ channel อื่นๆหรือ channel ฟีฟ่าอื่นๆของคนไทยเท่าไหร่เพราะว่าอะไรนะครับมันมีเหตุผลครับคือเพราะโดยปกติแล้วผมจะเล่นเกมดึกถึงดึกมากๆเวลาผมทำคลิปหรือผมอัดวิดีโออะไรเงี้ยผมจะทำช่วงประมาณหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปถึง6โมงเช้าจริงๆก็มี channel ของคนไทยนะครับหลายช่องนะที่แบบว่าเฮ้ยพี่ปุ้ยไปจอยคนนี้สิพี่ปุ้ยไปเล่นกับคนนี้สิอะไรเงี้ยคือผมก็อยากทำเหมือนกันแต่เวลามันไม่ได้จริงๆครับช่วงเวลาเช้าๆอะไรเงี้ยผมจะหลับซะมากกว่าอะไรเงี้ยผมจะมาทำวิดีโอกันช่วงดึกซึ่งน้องนัทเนี่ยเขาโอเคครับคือเขาบ้านอยู่อังกฤษนะบ้านเขาอยู่วิมเบิลดันอยู่ประเทศอังกฤษอ่ะคือเขาจะว่างช่วงเย็นๆหัวค่ำของเขาจะอยู่ในช่วงตี 2ตี 3เวลาบ้านเรานะฮะซึ่งช่วงเวลานั้นคือผมเป็นช่วงเวลาปกติที่ผมถ่ายทอดคลิปตัดต่อคลิปอัดคลิปอะไรงั้นพอดีนะฮะเวลามันตรงกันเราก็เลยจอยกันได้นะครับจอยกันไปจอยกันมาคุยมาคุยมาก็เนี่ยครับผมก็อยากไปจอยคนอื่นนะครับแต่เวลามันไม่ได้จริงๆนะแต่โดยปกติแล้วน้องนัทกับผมเนี่ยจะทำคลิปกันประมาณหลังตี 4เป็นต้นไปนะครับเนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ผมแบบว่าไปจอยกับ channel คนอื่นไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเวลาผมไม่ได้ครับคำถามที่2นะครับผมมาจากน้องต้นดำนะฮะพี่ปุ้ยชอบดู AV แบบไหนเว็บอะไรผมจะได้ไปดูบ้าง <laughs> จริงๆคือของแบบนี้มันเปิดเผยไม่ได้ ผมก็กลัวแฟนผมจะมาดูคลิป <laughs> คือผมชอบดู AV เว็บไหนเหรอวะ ผมก็บอกไม่ได้อะคือมันน่าเกลียดนะบอกไปมันก็น่าเกลียดนะแต่ผมก็มีสิงอยู่2เว็บเผื่อเว็บนึงมันล่มนะผมไม่ได้ดูอีกเว็บ <laughs> เว็บไหนบอกไม่ได้จริงๆนะฮะแต่ชอบ AV แบบไหนมันก็ปกติแล้วครับปกติแล้วครับก็ปกติครับ <laughs> แต่ผมไม่ชอบพวกแอบถ่ายผมไม่ชอบพวกแบบตั้งกล้องอะไรอย่างงี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันดู ลำบากครับ <laughs> คำถามต่อไปนะครับผมมาจากน้องอภิวัตรลาประวัตินะครับพี่เลือกระหว่างการ์ด World Best 100 ใบกับดีเจโซดาพี่จะเลือกอะไรครับเพราะเหตุใดคำถามนี้กูไม่ต้องคิดเลยครับ <laughs> ดีเจโซดาสิครับเรื่องอะไรกูจะไปเลือกการ์ดในเกม100ใบวะ World Best 1,000 ใบกูก็ไม่เลือกครับไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องไปเลือกการ์ดในเกมนะฮะกับดีเจโซดาเทียบกันไม่ได้ครับ คำถามต่อไปนะครับผมมาจากน้องนนทวัฒน์นะครับพี่คิดว่าเดปายกับเฟอร์มิโนใครจะยิงประตูได้มากกว่ากันแล้วพี่คิดว่าผีกับหงนะฮะจะจบอันดับที่เท่าไหร่ครับเอาแบบตรงๆนะครับผมคิดว่าเดปายน่าจะยิงประตูได้เยอะกว่าเฟอร์มิโนนะครับอันดับแรกเลยก็ต้องเป็นตามสถิตินะครับผมฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเมมฟิสเดปายนะครับลงสนามให้ PSV ไอน์โฮเฟนนะฮะเฉพาะในลีกนะครับผม30 นัดยิงไป22 ประตูนะครับผมแต่โรเบโตฟามิโนนะครับลงสนามให้ออฟเฟนไฮม์นะครับผม33 นัดยิงไป7ประตูนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าเมมฟิสเดปายฤดูกาลนี้น่าจะมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงมากกว่าเฟอร์มิโนนะเพราะเฟอร์มิโนผมรู้สึกว่ามันจะออกเป็นแนวกลางรุกนะครับซึ่งตรงนั้นมันก็มีกลางรุกอยู่แล้วมากมายนะครับไหนจะมีคูตินโญ่ไหนจะมีลาลาน่าอีกนะฮะคือเดปายมันก็ตำแหน่งของเขาปกติเขาก็เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนะตรงนั้นมันก็มีแอชลียังอะไรใช่แต่คือบางทีคือมันก็สามารถปรับไปเล่นเป็นกลางรุกได้หรือไปเล่นฝั่งขวาได้หรืออะไรอย่างนี้คือคนที่คอยแย่งตำแหน่งตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีไม่เยอะหรอกครับผมแต่ฟามิโนมีเยอะครับดังนั้นผมคิดว่าฤดูกาลนี้เดปายน่าจะทำประตูได้มากกว่าฟามิโนนะส่วนแมนยูกับลิเวอร์พูลจะอันดับที่เท่าไหร่อะลิเวอร์พูลไม่รู้จริงๆแต่ผมคิดว่าแมนยูก็น่าจะเป็นอันดับ4อะผมให้เต็มที่นะฮะถ้าตอนนี้ในตอนนี้นะครับผมมันยังไม่ซื้อกองหน้าเพิ่มหรือกองหลังเพิ่มนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่อันดับ4ส่วนลิเวอร์พูลไม่รู้อ่ะแต่ถ้าให้เดาจริงๆนะน่าอยู่ที่อันดับ5แล้วมั้งอย่าโกรธกูเลยนะอย่าโกรธผมเลยนะคือผมคิดว่าแมนซิตี้กับเชลซีเนี่ยไม่1ก็2นะครับแล้วผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะมาที่3แต่ว่าถ้าเกิดว่าแมนยูไปซื้อกองหน้าเพิ่มมาสักตัวหนึ่งหรือว่ากองหลังเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะก็อาจจะมีเบียดตรงที่3กับอาร์เซนอลได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าตอนนี้นะครับยังไม่ซื้อใครนะผมคิดว่าแมนยูอันดับที่4ลิเวอร์พูลอันดับที่5นะอย่าเกลียดกูเลยนะครับ คำถามต่อไปนะครับมาจากน้องไกด์และชานนท์นะครับคิดว่าฤดูกาลนี้แมนยูมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ไหมครับดูจากนัดแรกถ้าดูจากนัดแรกไม่มีทางเลยครับดูจากนัด2ก็ไม่มีทางครับไม่มีทางที่แมนยูจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ถ้าฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะครับและยิ่งไปดูคู่แข่งนะครับผมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะฮะโหแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่โอ้โห แม่งฟอร์มโหดมากเชลซีนี่คือแชมป์เก่าก็ประมาทไม่ได้อย่างแน่นอนนะส่วนแมนยูคือต้องขอบอกว่าฤดูกาลนี้น่าจะมีแชมป์ติดมาบ้างแต่ว่าอยากให้เป็นบอลทงบอลถ้วยอะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดให้หวังแชมป์ลีกเลยคือ บอกตามตรงว่ายากครับแทบไม่มีทางแล้วผมให้ 5% เต็มที่ 5% ครับคำถามต่อไปนะมาจากน้องข้าวโพดคั่วนะครับผมถ้ามีคนเอาเงินมาให้พี่10 ล้านบาทแลกกับพี่ต้องหยุดเล่นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลตลอดชีวิตพี่เอาไหมครับ ไม่เอาครับตอบยากมากๆนะครับคือ10 ล้านเหรอตลอดชีวิตเหรอ10 ล้านกับตลอดชีวิต ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาครับ10 ล้านเนี่ยผมในอนาคตผมไม่คิดว่าผมจะหาได้ <laughs> แต่ของนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าฟุตบอลมันคือชีวิตมันคือเป็นสิ่งที่ผมชอบในชีวิตเป็นสิ่งที่ผมมาได้จนถึงตอนนี้ก็เพราะเกมฟุตบอล ดังนั้นคือ ไม่เอาครับ ผมไม่เอาครับ10 ล้านคำถามต่อไปนะครับมาจากน้องอาชิตพลหอมดีนะครับผมพี่แฟนพี่ใจร้อนไหมครับแล้วพี่แต่งงานพี่จะถ่ายคลิปด้วยกันไหมครับเหมือน VR So อันดับแรกเลยนะครับผมอย่าเอาทับทิมมาเทียบกับแฟนผมครับ <laughs> เพราะมันเทียบกันไม่ได้ อันดับที่2นะแฟนผมเป็นคนไม่ใจร้อนผมเนี่ยสิใจร้อนนะฮะดังนั้นคือถ้าเกิดผมใจร้อนแล้วแฟนผมใจร้อนไปด้วยนี่ตายครับบอกเลยว่าตายครับดังนั้นแฟนผมเป็นคนใจเย็นมากๆครับผมเนี่ยสิใจร้อนนะฮะส่วนทำคลิปด้วยกันไหมคือบอกเลยว่าไม่มีทางครับอันดับแรกคือแฟนผมเขาไม่ค่อยชอบมาสนใจเรื่องแบบนี้เชื่อว่าแฟนผมมันไม่ดูคลิปที่ผมทำนะเว้ยคืออ้าวมึงชอบใช่ไหมตรงนี้อ่ะงั้นก็ทำไป ฉันไม่ชอบแต่ฉันก็ไม่ว่าอะไรแต่ฉันก็ไม่สนใจแล้วกันคืออะไรแบบนี้คือผมก็เป็นโอเคนะคือผมก็โอเคนะคือผมว่าคืออย่างน้อยเราก็มีอิสระในแบบของเรานะครับคือเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เขาไม่มายุ่งกับเราโอเคเขาไม่มาก้าวก่ายเราก็เป็นผลดีต่อกับผมเลยนะดังนั้นจะทำคลิปร่วมกันไหมก็คงไม่มีทางครับผมและแฟนผมก็เป็นคนใจเย็นมากๆเลยนะคำถามต่อไปนะครับมาจากน้องสิทธิเดชเหรอ <laughs> พี่ปุ้ยครับถ้าพี่ไปตีหลี่แล้วหลี่มันบอกว่าของพี่เล็กพี่จะรู้สึกไงครับผมไม่รู้สึกไงครับผมก็จะด่ามันกลับไปแล้วบอกกูไม่เล็กไอสัตว์ของมึงใหญ่ <laughs> ของมึงใหญ่มึงว่าของกูเล็กอีกคำถามต่อไปนะครับผมมาจากน้องเซียนบาสนะครับแค่เดินเล่นกินนอนไปวันๆโหชีวิตน้องนี่ slow life <laughs> ถ้าเกิดวันหนึ่งพี่ตื่นขึ้นมาดูเฟซแล้วทุกคอมเมนต์พี่มีไลค์เกิน100 ล้านไลค์พี่จะรู้สึกไงครับผมก็ไม่รู้สึกไงครับคือมันก็ไม่ได้ทำให้กูรวยขึ้นมา ซะที่ไหนล่ะใช่ไหมคือมันก็ไม่ได้ทำให้ผมกินอิ่มนอนหลับหรือว่ามีความสุขมากขึ้นอะไรนะฮะก็อาจจะมีแปลกใจครับผมแต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรขึ้นมาคือมันเลยก็แลกเป็นตังค์ไม่ได้ใช่ไหมคำถามต่อไปนะครับผมมาจากน้องแบ็ควีโดนะครับพี่ครับถ้ามีมาเฟียขอเสนอให้ตัดไข่ตัวเองออกหนึ่งข้างแลกกับเงินให้ไปเติมฟีฟ่า30 ล้านเอาปะครับไม่เอาครับไม่เอาครับคือถ้าเกิดว่าให้เงิน10 ล้านให้ผมเก็บไว้กูยังคิดพอได้คิดนะครับแต่นี่ให้เงิน10 ล้านกูมาเติมเกมแลกกับไข่หนึ่งข้างมึงอย่าหวังครับให้กูขีบกูยังไม่ขีบแล้ว10 ล้าน <laughs> เอามาเติมเกมได้ประโยชน์อะไรวะคือเติมก็เติมมาขำๆก็พอแล้วนะฮะดังนั้นเอาไข่เราไปแลกกับของในเกมไม่มีความคุ้มเลยครับดังนั้นไม่เอาครับไม่เอาครับคำถามต่อไปนะมาจากน้องชื่อเอิร์ธไม่เฉยนะครับพี่หัวร้อนฟีฟ่าสามารถแค่ไหนล่ะครับเวลาเปิดไม่ได้ตัวดีหัวร้อนมากแค่ไหนอ่ะเอาเฉพาะคลิปล่าสุดก็ได้ stream สดนะครับผมไปดูเลยครับวอน โอ้โหเหี้ย ไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย โอ้โหมันเหี้ยสุดๆเลยครับ เหี้ยสุดๆเลยครับหัวร้อนมะคือมันก็ร้อนนะครับคือผมเป็นคนใจร้อนดังนั้นคือตามสถานการณ์เวลาเปิดไม่ได้ตัวดีๆหรือเปิดไม่ได้ตัวอะไรเงี้ยผมก็จะโมโหผมก็จะหัวร้อนอ่ะหัวร้อนนะพูดง่ายๆแต่คือหลังจากเวลาผ่านไปสักพักผมก็จะคิดได้เองคือมันก็ไม่มีอะไรหรอกคือมันก็เป็นแค่เกมนะแต่คือผมเป็นคนใจร้อนนะดังนั้นคือตอนนั้นนะสถานในตอนนั้นๆน่ะเวลาเปิดได้ตัวเหี้ยๆผมจะโมโหเหี้ยๆแล้วคือจะแบบจะด่าครับจะโมโหมากๆครับดังนั้นคือหัวร้อนครับ <laughs> ต่อไปคำถามสุดท้ายนะครับผมมาจากน้องพี่หมี200นะครับผมถ้าวันหนึ่งพี่ได้สิทธิ์นอนค้างกับแฟนนักบอลพี่จะเลือกใครครับตอบแบบไม่ต้องคิดเลยครับผมเลือกชากิล่าเมียปีเก้ <laughs> ชอบที่เอวเอาพิวมาก <laughs> อิจฉามึงมากรู้เปล่าปีเก้ไอสัตว์ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับท้าเกรียนพบประชาชนในตอนนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะตอนนี้มาแล้วนะครับผมเสื้อนะครับผมฟีฟ่าท้าเกรียนนะฮะสีสันสวยงามมากๆนะครับผมสกรีนอย่างดีนะครับผมรีดทับได้นะครับผมตอนนี้มาแล้วนะครับผมสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับผมถามถึงกันเข้ามามากมายตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับสวยครับผมบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนสำหรับใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมสามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้นะฮะสวยมากๆครับผมเนี่ย ดู แหลมแหลมบอกเลยว่าแหลมแหลมแหลมก็จบกันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับท้าเกรียนพบประชาชนในตอนนี้เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็ส่งกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับแป้นจันนะครับถ้าพี่ดังหรือรวยพี่จะมานั่งทำคลิปให้พวกผมดูฟรีอีกป่ะฟีฟ่าท้าเกรียน ทุกวันนี้มึงจ่ายตังค์ดู <laughs> ทุกวันนี้คือก็ดูฟรีอยู่แล้วนะใช่ไหมคือก็ทำเรื่อยๆครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมก็ทำเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ดูฟรีตลอดครับผมไม่ต้องหมดต้องถามอีกกับทุกวันนี้จ่ายตังค์นะฮะแหมคำถามต่อไป <laughs> คำถามต่อไปนะมาจากน้องคิริโตะนะครับผมถ้าตื่น